ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะลัคนาพิจิกประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมนะคะถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่ง ลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค อันดับแรกนะคะ คนก็จะงงว่าทำไมพิจิกถึงกระโดดมาถึงตรงนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าคือพอเราอัดคลิปในแบบ ที่มันเห็นหน้าแบบนี้แล้วอะคือคนเขาเรียกว่าไง สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ขอเลื่อนคิวนะคะ พิจิกมาก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่า คือ ในช่วงนี้คือจะมี energy ที่แบบประมาณว่าสามารถหรือว่ารู้สึกดึงดูด กับ อะไรที่เป็นแบบ Scorpio เพราะว่าตัวเองก็มี Scorpio เป็น ลัคนาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะแบบอินกับ Scorpio มากๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาใจคนอ่านนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเลื่อน Scorpio มาเป็น ราศีแรกๆสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะ โอเค เข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ Main Energy ของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ คือ The Emperor นะ คุณจะ ค่อนข้างที่จะ นิ่งแล้วอะ กับอะไรหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนเคยต้อง เขาเรียกว่าไงมีการแข่งขันอะไรกับใคร ตอนนี้เวลาก็พิสูจน์แล้วว่าคุณคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ไม่ว่าในอดีตคือจะพ่ายแพ้หรือว่าจะชนะหรืออะไรใดๆก็ตาม คือจะเป็นผู้ถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกก็ตาม แต่ในวันนี้คือเวลามันจะพิสูจน์แล้วว่าจริงๆแล้วคุณน่ะคือผู้ชนะในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณคือ คนที่แบบ เหมือนกับว่าทำอะไรหลายๆอย่างมาในแบบที่มันถูกต้อง แบบมากที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างในเดือนกันยายนนี้ มีเกณฑ์ที่ว่าคนเก่าๆนะคะจะกลับมา หาคุณนะคะในเดือนนี้สาเหตุก็เป็นเพราะว่า เหมือนกับว่าตัวเขาได้ไป เรียนรู้แล้วก็ตกตะกอนอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะว่า จริงๆแล้วอะ ถ้าอยากจะมีความรักดีๆมันก็ต้องมีกับคุณเนี่ยแหละ หรืออาจจะเพิ่งตกตะกอนได้ว่าคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่จริงจังจริงใจกับเขามากที่สุดมันก็คือคุณเนี่ยแหละและเขาก็รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากๆเลยนะคะที่ทำเรื่องราวไม่ดีกับคุณในอดีตที่ผ่านมา ขอดูไพ่เพิ่มบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคนโสด จริงมีเกณฑ์ที่ว่าคนเก่าๆเนี่ยจะกลับมาเป็นเพราะว่าเหมือนได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วตัวเขาต้องการอะไรกันแน่ พิจิกรู้สึกยังไงคะกับคนเก่าของคุณที่กลับเข้ามา คุณรู้อยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่งคนคนนี้ต้องกลับเข้ามาเพราะคุณมั่นใจในตัวเองมากๆว่าในอดีตที่ผ่านมาตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยกันเนี่ยคุณดีกับเขาทุกอย่างคุณดีกับเขาทุกเรื่องคุณทุ่มเทคุณใส่ใจคุณไปสุดมากๆในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้พอความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรือมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังในอดีตคุณรู้ตัวเลยว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนเพราะเขาจะไม่มีทางไปหาคนแบบคุณได้ที่ไหนอีก ซึ่งจริง <laughs> ซึ่งในเดือนนี้จะพิสูจน์เลยว่าสิ่งที่คุณคิดอะจริงนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ใน เดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เนี่ยจะถูกพัฒนากันไปอีกขั้นหนึ่งนะคะหรือมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาพิจิกคุณ ค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้วคุณค่อนข้างที่จะให้ใจคนคนนี้มากๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนในแบบที่คุณต้องการหรือเป็นคนในแบบที่ตัวคุณเองแบบ manifest เอาไว้หรือเป็นคนในแบบที่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณชอบหรือว่าคุณรู้สึกดี ด้วยนะคะซึ่งมองว่า คือเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนในฝันเป็นอะไรที่แบบคุณต้องการอยู่แล้วพอได้เจอคือคุณเองก็เต็มที่และคุณก็ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ที่นี้ในเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่สิ่งที่เคยพยายามต่างๆมากมายกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะถูกพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นเพราะว่า โดยตัวเขาเองเขาก็มองว่าเขาโชคดีมากๆที่ได้เจอคุณ ต่างคนต่างรู้สึกแบบเดียวกันคุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่คุณได้เจอคนที่คุณอยากได้คุณต้องการเขามีความรู้สึกว่าเขาโชคดีเหลือเกินที่มีคุณเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดูความรู้สึกกันนะคะว่ายังไงพิจิกคุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่คะในเดือนกันยายนนี้ คุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็พยายามอยากที่จะทำให้มันเต็มที่มากจริงๆ เพราะว่าเขาเป็นคนในแบบที่คุณต้องการ คุณรู้สึกว่า คือคุณเห็นอนาคตอะกับคนคนนี้ แล้วเขานะคะรู้สึกยังไงกับพิจิก เขาเองอย่างที่ซิดบอกเขารู้สึกโชคดีมากๆที่เขาได้เจอคุณ คุณเป็นคนที่เข้ามาและดูแลทุกอย่างทุกเรื่อง คุณเป็นเพื่อนได้ พี่น้องได้ เป็นแม่เขาได้ด้วยนะคะ เป็นผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกเหมือนแบบ มันสบายใจอะ แล้วก็รู้สึกดี มากๆที่แบบที่มีอยู่ เขามีความรู้สึกว่าเรื่องอะไรที่แบบเขามีแล้วมันไม่สบายใจ คือคุยกับคุณแล้วแบบ มันทำให้เขารู้สึกดีหรือรู้สึกแฮปปี้ขึ้นมาเลย หรือในวันที่แบบแย่ๆที่เขาไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย คือแค่นึกถึงคุณ คือเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยคือความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว ว้าว <laughs> โอเค so พิจิกจะ take action ยังไงคะในความสัมพันธ์นี้ คุณยังคงทำหน้าที่ของคุณต่อไป พยายามให้ความรักความรู้สึกดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขานะคะจะ take action ยังไง ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งว่าคนคนนี้ เขารู้สึก appreciate กับความรักต่างๆที่มีกับคุณนะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เอ่ยปากพูดขอเลื่อนสถานะกับคุณเองในเดือนนี้ หรือพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการอยากที่จะเลื่อนสถานะ เนื่องจากว่าเขามองว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆที่เขาได้เจอคุณ และคุณคือสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตเขา ที่เขาอยากที่จะรักษาเอาไว้ เขาอยากที่จะทำ ทุกๆวันให้มันเต็มที่เหมือนที่คุณทำให้เขาอะ outcome ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นไง มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ พัฒนาไปอีกขั้นจริงๆ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยในเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นจริงๆ แต่ซิดบอกเลยว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับว่ามีความกลัวอยู่นะ กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้ดี เท่าไหร่ ไม่ดีพอ ไม่พอดีหรืออะไรอย่างเงี้ย มีความกลัว มีความกังวล แต่ใดๆก็ตามความรัก จะ ช่วยเหลือให้สถานการณ์นี้มันสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้นะคะ แล้วก็คุยกันเยอะๆ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ สื่อสารกันเยอะๆ แล้วก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ดูไม่มีอุปสรรคอะไรนะ นอกจากความกลัวนะคะ แต่ว่าก็สามารถแบบแก้ไขได้หรือว่า ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะเอาละค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีคู่แล้วนะคะ เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะ เปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่อาจจะได้มาค้นพบว่า ไม่ได้มีเป้าหมายที่ตรงกันสักเท่าไหร่ หรือแนวคิด ทัศนคติในเรื่องของการจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่ตรงกันนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ แน่ละในเมื่อเวลาคนเราความต้องการไม่ตรงกันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วนะทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาต่างคนต่างเครียด ไม่มีใครอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ไม่รู้จะไปต่อยังไงค่ะ เพราะความต้องการของแต่ละคนมันไม่ตรงกันจริงๆในดูไพ่เพิ่มเติม ความต้องการไม่ตรงกัน อาจจะหมายถึง คนหนึ่งอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันพัฒนาไปอีกขั้น เช่นว่าตอนนี้เป็นแฟนกันเริ่มอยากจะแต่งงาน แต่อีกคนนึงมีความรู้สึกว่าคบกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว ยังไม่ได้อยากที่จะแต่งงานเลย มีความรู้สึกว่าการแต่งงานนั้น ไม่ได้สำคัญอะไร ไม่ได้เป็นการพิสูจอะไร คือแนวคิดมันค่อนข้างต่างกันนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบคนอยากแต่งก็คุยว่าจะแต่งคนไม่อยากแต่งก็ต้องปฏิเสธว่าทำไมตัวเองถึงไม่อยากที่จะแต่ง อันนี้คือสิทธิ์ยกตัวอย่างนะว่า ทำไมแบบประเด็นปัญหาในเดือนนี้มันน่าจะเป็นประมาณไหน คือมันอาจจะเป็นประเด็นอื่นก็ได้ แต่แบบ มันจะเป็นทำนองนี้ก็คือมีความต้องการที่ไม่ตรงกัน พิจิกรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอะยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เขาว่าทำให้คุณผิดหวัง Death เขาทำให้คุณผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของแบบ การที่จะไปต่อด้วยกัน คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ บางมุมคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยตั้งใจ หรือเขาไม่ค่อยพยายามอะไรเท่าไหร่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ไกลมากกว่านี้ แล้วคู่ของพิจิกล่ะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาเองมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่เข้าใจเขาเลยจริงๆ เขาเข้าใจคุณนะ แต่เขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขาด้วยอะ บางคนนะคะสำหรับในที่นี้ที่เขายังไม่พร้อมที่จะไปต่อ บางคนอาจจะมีความกลัวนะ กลัวว่าตัวเองดีไม่พอ กลัวว่าตัวเองยังไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะดูแลเรามากกว่านี้ ไม่พร้อมที่จะให้เวลาเรามากกว่านี้ หรือไม่พร้อมที่จะดูแลความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมากกว่านี้ มีความกังวลอยู่ แต่ก็เข้าใจในตัวคุณว่าตัวคุณต้องการอะไร แต่เขารู้สึกยังไม่พร้อมจริงๆ แล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ พิจิกคุณจะ take action ยังไงคะ กับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งว่าพิจิกคุณมั่นใจในตัวเองมากๆ คุณคงจะให้เขาเลือกนะคะ ว่าเขาเลือกที่จะเป็นไปในแนวทางที่ตัวคุณต้องการจริงๆ หรือเลือกที่จะออกไปเลย like it's all or nothing like ไปทางไหนทางใดทางหนึ่ง เลยในเดือนนี้ เพราะว่าคุณมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไร และเขาล่ะคะจะ take action ยังไง เขาเป็นคนที่ประนีประนอมและพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ได้ แม้ว่าจะมีความตึงเครียดอะไรมากแค่ไหน แต่เขาจะเป็นคนที่พยายามเข้าหาและพยายามพูดคุยอยู่ พยายามบอกว่าใจเย็นๆ ทุกอย่างมันจะต้องโอเค เราจะต้องใช้เวลาในการทบทวนดูก่อนนะ ประมาณนี้ ทีนี้ outcome ของความสัมพันธ์คนมีคู่แล้ว มันจะเป็นช่วงที่แบบ ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันจริงๆอะค่ะ ว่าต่างคนต่างแบบ ต้องการอะไรแน่ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องบางเรื่องหรืออาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะ เพราะว่าคุยแล้วรู้สึกไม่เข้าใจกัน คุยแล้วก็กลัวจะทะเลาะกันไปมากกว่านี้ก็เลยแยกกันอยู่ หรือว่า หันหลังใส่กัน แต่ยังไม่มีไพ่ของการจบแบบ complete เลยว่าแบบ จะจบแล้วจะพอแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าซึ่งว่าสถานการณ์มันตึงเครียดพอสมควร เพราะว่าความต้องการมันไม่ตรงกันนะคะ มันจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่ยากค่ะ เป็นบททดสอบเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการพิสูจน์เหมือนกันว่าคุณทั้งคู่รักกันมากแค่ไหน รักมากพอที่จะ เข้าใจกันไหม หรือรักในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะเป็น หรืออยากที่จะได้มากกว่า มันเป็นช่วงวัดใจจริงๆในเดือนนี้ เราจะบอกเลยว่าคนมีคู่ค่อนข้างเปราะบางนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เอาละค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ